อันยองค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองไทยค่ะ วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าฝนฟ้าอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แบบดูดิ มันครึ้มมากเวอร์อะแล้วแบบตาแป้งก็คือบวมเมื่อวานอะแป้งมาถึงไทยตอนประมาณตี 1แล้วก็รอกระเป๋าจากสนามบินก็ประมาณตี 2แล้วก็ไปกินหม่าล่าทุกคนไปกินหม่าล่าสุกี้จินดาซึ่งแบบ popular แล้วพอมีโอกาสกลับไทยก็เลยไปลองกินก็ ก็โอเคนะ ก็ไม่แย่นะ เป็นประสบการณ์ที่ดี อุ้ยเราเจอวัดแล้ว ร้อนมาก ไปใส่ชุดไทยกันค่ะ ร้อนไม่ไหวแล้ว ชุดไทยเยอะมาก ดูดิ เราเอาร้านไหนดี ไม่เอาร้านนี้ก็ได้ ร้านนี้ก็ชุดสวย เช่าชุดไทยมาแล้ว อุ้ยเขินมากเลยอ่ะ อันนี้เราจ่ายไป200นะคะ แล้วก็เช่ากระเป๋ามาอีก50 บาท เป็น250มันสวยมากแล้วแบบคนก็เยอะไม่รู้จะถ่ายตรงไหนอุ้ยได้มุมแล้ว นี่อย่างนี้ คนก็คือเยอะมากแต่ตอนนี้คือจะเป็นลมแล้ว หิวข้าวแล้ว ถ่ายรูปคุณพบเพื่อน ให้นางใส่รองเท้าก่อน เฮ้ยตรงนี้ต้องสวยมากแน่ๆเลยอ่ะ กระบวงอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เรากำลังจะไปตามล่าหาร้านไอติมไปเจอมาว่ามันจะมีไอติมที่เป็นลายไทยอยู่หลังวัด หลังวัดหรือหน้าวัดไม่รู้อะเดี๋ยวเดินไปดูเดี๋ยวก็เจอเอง <laughs> ผู้ร่วมทริป
안녕하세요
มันเขียวขจีมากอะแถวเนี้ย โอ้ ตรงนี้สวยมาก
เขาคือเพื่อนฉัน
ปะ ไปตามหา
เขาคือเพื่อน
โอ้ยเขามารอคิวอะไรอย่าบอกว่ารอคิวกินไอติมนะ อ๋อรอคิวขึ้นเรือ นี่ นี่ได้แล้ว นี่ดูดิ อันนี้คือรสชาไทยเนี่ยเอารสกะทิมาดิโอ้ยอันนี้รสกะทิดูดิ อืม อร่อยเหมือนชาไทยเลย อร่อยไหม ชิมด้วยได้ไหม กะทิก็อร่อย เดี๋ยวเขาอร่อยกว่ากินไหม เป็นไง
ไอติมอ่ะ
น่ารักมากเลยอ๋ออันนี้เป็นรส น่ารักมากอ่ะ
220
รักแฟนต้องเชื่อแฟน
ผมเถียงเขาไม่ค่อยได้
ใช่รักแฟนต้องเชื่อแฟนนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เวลานี้แบบมีดอกไม้ข้างหลังด้วย สวย
อุ้ยอันนี้นายจะทำคาเฟ่เนาะ ไปแลกเงิน
เออ โอ้ this looks cool. ดูดิ รถติด รถติด แต่ไม่เป็นไร เรามีมือฉมังในการขับรถพาเราไป <laughs> เลือกกรอบได้ด้วยอ่ะแบบดูดิ นี่อันนี้ ก็น่ารัก เอานี้เนาะ น่ารักดี ฟิลเตอร์ได้ด้วย
ไม่ยูทำผิด
ทำยังไงอ่ะ
ยูต้องหมุนรอบ
ว้าว Amazing. อุ๊ยเสียงดังมากกังวานเลย Thank you.
มองแมง
โอ้ แป้งใส่เสื้ออยู่นะทุกคน แต่ว่า นี่ใส่เป็นเกาะอก แต่ทุกคนจะเข้าใจว่าแบบเราโป๊ะ
วันนี้แบนวิ่งไวเธอมันเงียบๆ
มันก็ไม่เงียบนะ มันก็ดังอยู่นะ
มัน what happened มันเกิดอีหยัง
<laughs> มันก็ดังอยู่นะ
มัน what happened มันเกิด
ไม่รู้ ไม่ได้ตามแล้ว โอ้สวยจัง คือมาเอเชียทีกอะหลายปีแล้วนะ
เดินหลากหลาย
ตอนนั้นแป้งอะมากันนะวิ อันไทย เราจะมาตัวนี้
มาขับมาขับมา สปอนเซอร์ครับ
เนอะไม่ใช่แล้วอุ้ยไปเร็ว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  นี่เราสั่งอันนี้กินค่ะ มาล่าของเรา ว้าว ตอนนี้คือโล่งเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะคะ โอ้ สวยจัง Feel good?
Yeah, I feel good.
ได้แล้วไปซื้อเสื้อมา ตอนแรกอะไม่ว่าจะซื้อเป็นเสื้อเกาะอก แต่ว่าเอ้ยเสื้อเอวลอย แต่พอมาเจออีกร้านเนี้ยแล้วแบบคนขายเขาน่ารักมาก แล้วก็มันก็เป็นเสื้อไทยๆ ก็เลยแบบ เอออุดหนุนหน่อยดีกว่า ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ใส่เป็นเสื้อคู่เลย ว้าหมูกระทะ โอ้ ว้าว